สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่ติดตามยุ้ยทาง YouTube และทางหน้าช่องแฟนเพจรับจองรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยมาพร้อมกับความพิเศษอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับ Ford Ranger คันนี้นะคะ Ford Ranger คันนี้เป็นรุ่น XLT สี่ ประตูนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ มีทั้งหมด หก สีนะคะ ก็คือสีขาว ดำ แดง บรอนซ์เงิน น้ำเงิน และเทาดำนะคะ ทุกสีราคาเดียวกันหมดนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า ทั้งสองเกียร์เลยนะคะ จะเป็นเกียร์หกสปีดทั้งคู่นะคะ ก็คันนี้นะคะ ยุ้ยก็ตกแต่งรอบคันทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยก็จะมาอธิบายการตกแต่งรอบคันก่อนนะคะ ทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่อธิบายการตกแต่งแล้วนะคะ เราก็จะไป test drive คันนี้กันนะคะ เพื่อดูว่ารถคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่รอช้ากันเลยนะคะ เรามาดูการตกแต่งก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ด้านบนนะคะด้านบนของฝากระโปรงรถนะคะ ยุติสกูปนะคะ ทรงเตี้ยนะคะ สีขาวตัดดำด้านตรงกลางนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ จากเดิมที่เป็นโครเมียมนะคะ ยุก็เปลี่ยนเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับติดตัวอะคริลิกเรนเจอร์สีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นแบบแกนนะคะ แข็งแรงมากนะคะ พร้อมติดตัวอักษร Ford นะคะ สีดำตัดแดงแบบนี้นะคะ พร้อมมีไฟ แอล อี ดี สามดวงแบบนี้นะคะ ส่วนกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าจากเดิมที่มันเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถยุ้ยก็เปลี่ยนเป็นสีดำด้านนะคะ ทำให้หน้ารถดูมีมิติแล้วก็ดูสปอร์ตดูดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านโคมไฟนะคะ รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ติดครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะทรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะสีดำจากโรงงานนะคะ ส่วนด้านซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะคะ มีหมุดหลอกสีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านล่างเลยนะคะด้านล่างนะคะพระเอกของเรานะคะซีรีส์แม็กยางนะคะแม็กเป็นขอบสิบหกลายดอกไม้นะคะมาพร้อมด้วยยาง Monster เอ ที ทู ซีรีส์อยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะเป็นยาง All Terrain ซึ่งวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ ส่วนด้านข้างเลยด้านแก้มข้างนะคะซึ่งเป็นด้านแก้มโลโก้นะคะบ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหนนะคะซึ่งด้านข้างจะบอกว่า สองจุดสอง หมายความว่าเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย นะคะแล้วก็หก ออโต้ก็หมายความว่าเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะด้านข้าง จากเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะคะอยู่ก็ครอบปะเป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็ กระจกนะคะจากเดิมเป็นโครเมียมก็ครอบเป็นสีดำด้านนะคะ มือจับนะคะจากเดิมเป็นโครเมียมยุ้ยก็ครอบสีดำด้านแล้วก็ติดตัวเบ้ากันรอยให้นะคะแล้วก็ราวหลังคานะคะจากเดิมตัวรถจากโรงงานจะไม่มีราวหลังคานะคะนี่ยุ้ยติดเสริมให้ลูกค้านะคะเป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะ สติ๊กเกอร์ลายสายโคนแบบนี้นะคะหล่อๆแบบนี้นะคะแล้วก็ ตัวนี้เป็นครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านนะคะแล้วก็ตัวใหม่ตัว สองพันยี่สิบ นะคะลูกค้าสังเกตได้เลยค่ะสามารถเติม บี ยี่สิบ ได้แล้วนะคะ รองรับน้ำมันทุกประเภทเลยค่ะทั้ง บี สิบ และ บี ยี่สิบ นะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะก็จะมีบาร์เหล็กทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะคะ เรามาดูด้านท้ายของตัวรถนะคะ ครอบไฟท้ายยุติสีดำด้านนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะกันชนท้ายเหล็กนะคะสีดำนะคะแข็งแรงแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะแล้วก็ช่องใส่เซ็นเซอร์สี่จุดจากโรงงานยังมีเหมือนเดิมนะคะด้านฝาท้ายนะคะยุติดข้อมือเปิดนะคะแล้วก็เบ้าแล้วก็ดาบท้ายสีดำด้านนะคะแล้วก็พิเศษให้ลูกค้าของยุ้ยทุกท่านนะคะรุ่นนี้นะคะ ยุ้ยติดโช้คอัพฝาท้ายให้นะคะตัวโช้คอัพจะติดอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากนะคะแล้วก็กันชนท้ายเดิมนะคะยุ้ยก็คืนให้ลูกค้ากลับไปนะคะ เรามาดูด้านภายในตัวรถบ้างนะคะว่ายุ้ยติดอะไรไปบ้างนะคะ นี่เลย หล่อหรู มากๆนะคะคันนี้นะคะภายในอารมณ์เก๋งเลยค่ะภายในนะคะจากเดิมที่เป็นเบาะผ้านะคะยุ้ยก็ทำเป็นเบาะหนังนะคะสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะคะแล้วก็หน้าจอ Android เก้า นิ้วนะคะซึ่งใช้งานได้ทุกอย่างนะคะลูกค้าสามารถดูทีวีออนไลน์ดู YouTube หรือดูแผนที่ได้หมดนะคะมีกล้องหน้ากล้องหลังครบทุกฟังก์ชันนะคะแล้วก็ สำหรับรถ Ford Ranger ทุกรุ่นนะคะยุ้ยให้ดูความพิเศษเลยนะคะ Ford จะใส่ให้มาทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะก็คือตัวโช้คอัพที่ฝากระโปรงนะคะ เปิดง่ายๆสบายๆค่ะสำหรับโช้คอัพนะคะ นี่เลยเราไม่ต้องหาตัวเหล็กมาค้ำนะคะเปิดออกได้เลยนะคะเวลาปิดนะคะก็ดึงลงมาง่ายๆง่ายๆเลย ว่าแบบนี้นะคะสะดวกสบายมากนะคะรุ่นนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นมากมายนะคะไม่ว่าจะส่วนลดหลักแสนหรือว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะก็กริ้งกลางหรือว่าจิ้ม ไลน์ ไอ ดี แอท ยูฟอร์ด เข้ามาหาอยู่ได้เลยนะคะทางยุ้ยมีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาในเรื่องการออกรถนะคะส่วนตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะเราไป test drive พร้อมกันเลยค่ะตามยุ้ยไปเลยค่ะ ค่ะยุ้ยก็พาลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามาอยู่ภายในรถ XLT สี่ประตูคันนี้แล้วนะคะค่อนข้างที่จะกว้างขวางสบายมากเลยค่ะดูนะคะเบาะนั่งนะคะ อกกระชับทุกสัดส่วนนะคะนั่งสบายมากนะคะเดินทางไกลสบายๆนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะด้านหลังดูเลยนะคะกว้างขวางมากนะคะจะนั่งก็ได้หรือจะนอนก็ได้นะคะสะดวกสบายมากนะคะรุ่นนี้นะคะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะคะสามารถใช้งานสะดวกสบายนะคะฟังก์ชันที่พวงมาลัยมีครบนะคะแล้วก็มี Cruise Control นะคะไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้เรามีครบนะคะแล้วก็กระจกแบบนี้นะคะเป็น กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นกล้องหน้านะคะซึ่งจะลิงก์เข้ากับตัวหน้าจอ Android นะคะเดี๋ยวตอนที่เรา test drive นะคะจะมีการลองใช้ระบบต่างๆนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะสามารถใช้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ใช้โหมดสปอร์ตได้นะคะคือแบบดีมากเลยนะคะรุ่นนี้นะคะราคาถูกด้วยแล้วก็ฟังก์ชันมาครบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง test drive ดีกว่านะคะเราพร้อมกันแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรุ่น Ford Ranger XLT นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ วิธีสตาร์ทนะครับ ก็คือใส่กุญแจแล้วบิดกุญแจไปให้สุดนะครับ ก็คือจะเหยียบเบรกหรือไม่เหยียบเบรกก็ได้นะครับ เวลาบิดกุญแจนะครับ แต่แนะนำให้เหยียบเบรกไว้นะครับ แล้วก็บิดกุญแจให้สุดครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็เปิดแอร์ เปิดแอร์ เปิดได้สามที่นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ปิดอยู่ที่เดียวนะครับ แอร์จะไม่ฟู่ขึ้นมาที่เบอร์สี่ทันทีนะครับ มันจะค่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมาเพื่อป้องกันไฟกระชากนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ระบบ แอร์ของเราใช้งานได้นานทนทานนะครับ พวงมาลัยนะครับ คันนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แบบเบาหวิวเลยนะครับ เบาแบบเหมือนเราขับเอเวอเรสต์คันละล้านกว่าบาทเลยนะครับ แต่คันนี้อยู่ในรถราคา แปดแสนกว่าบาท คือหักไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้นะครับ คันนี้จะมีไฟหน้าออโต้นะครับ แสงน้อยติดให้ แสงสว่างมากจะปิดเองให้นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ฝนตกหนัก ปัดเร็วได้ ฝนตกน้อยปัดช้าได้ มันทำงานโดยการประมวลของมันเองนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย จับพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ เดี๋ยวเราจะไป test drive กันครับในระยะสั้นๆ คันนี้จะมีกล้องเอ่อเราจะติดถอดหน้าจอเดิมออกคืนให้ลูกค้านะครับ แล้วเราก็ใส่หน้าจอที่เป็น Android เข้าไปให้ เพื่อเอ่อความบันเทิงในการเดินทางลดความน่าเบื่อในการเดินทางระยะทางไกลๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นจอ Android สามารถดู YouTube นะครับ ทีวีออนไลน์หรืออะไรต่างๆที่ลูกค้าต้องการโหลดเข้ามาเหมือนแท็บเล็ตเหมือนมือถือหนึ่งเครื่องนะครับ ที่เราติดตั้งไปให้นะครับ ตัวนี้ลดความน่าเบื่อในการเดินทางไปได้สบายๆนะครับ ช่วงรถติดช่วงอะไรต่างๆ ก็ดูทีวีอะไรไปเพลินๆนะครับ แต่คนขับต้องมองถนนนะฮะ แล้วก็ จะมีกล้องหลังมาด้วยพร้อมกับหน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ติดกล้องหน้าเพิ่มให้ด้วยนะครับ เวลาเราเข้ากล้องหน้านะครับ เราจะเข้าที่ตรงนี้นะครับ แต่กล้องหน้าจะบันทึกอยู่ตลอดเวลานะครับ เราแค่มาดูภาพเฉยๆนะครับ นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ สีแดงๆตัวนี้เลยที่เป็นเหมือนรูปกล้องวิดีโอนะ พอแตะเข้าไปก็จะเป็นภาพสดขึ้นมาตอนนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเดินหน้านะครับ ก็จะดูว่ากล้องมันจะ ตามไปเลยนะครับ แบบนี้ นะฮะ ใช้งานง่ายๆครับ สบายๆครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ test drive ในระยะสั้นๆนะครับ ในบริเวณโชว์รูมของเรานะครับ เราขับออกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลัง โชว์รูมของเราก็จะมี ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ ใหญ่เป็นสนามฟุตบอลเลยนะครับ ข้างเราของเรา นะครับ ก็จะมีรปภรักษาความปลอดภัย นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้
ลองเปิด YouTube ให้ดู
เราก็จะเข้าด้านในนะครับ เข้า YouTube กันนะครับ ตรงนี้ ใช้งานหน้าจอนะครับก็จะขึ้นคลิปของเราเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าความแรงมันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับช่องเรานะครับ ขอโทษนะฮะมาแตะไม่ติดโอเค นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัย จาก ที่ขอบจอนะครับหรือจากปุ่มวอลลุ่มเดิมได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสำหรับจอตัวนี้ที่เราติดตั้งไปให้นะครับใช้งานได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ วนกลับไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในศูนย์ ซ่อมสีและตัวถังของเรานะครับ พอเราเข้าเกียร์ถอยเสร็จปุ๊บ YouTube จะถูกตัดทันทีนะครับจะเข้าสู่โหมดความปลอดภัยนะครับจะตัดเข้าเกียร์ถอยหลัง ขับภาพกล้องหลังทันทีพอเราใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บมันจะตัดมาที่ YouTube หรือแอปต่างๆที่เรา เล่นอยู่นะครับหลังจากนั้นเราก็กด play เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ ใช้งานง่ายๆครับนี่ครับเพิ่มวอลลุ่มที่พวงมาลัยได้นะครับ ลดได้นะครับหรือลดจอขอบจอได้ตรงนี้นะครับ ได้หมด ตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับ เราเดินทางไปกับครอบครัวไปกับแฟนไปกับลูกนะครับ ให้เขา เซตเองตรงนี้ได้เลยนะครับจากตำแหน่ง ผู้นั่งด้านข้างคนขับนะครับส่วนคนขับก็ขับไปเลยสบายๆนะครับ เพราะว่า ลูกลูกจะไม่มาซนกับพวงมาลัยเราแน่นอนนะครับเพราะว่ามีจอดึงความสนใจเขาอยู่นะครับสบายๆนะครับสำหรับคุณพ่อที่มีลูกหลานนะครับติดแท็บเล็ตติดอะไรต่างๆคุณเมียติดซีรีส์นะครับไม่เอาออกจากบ้านนะครับไม่มีเหตุผลแล้วนะครับที่เราจะหิ้วเข้าไปไม่ได้นะครับ เราจะเอาเขาขึ้นรถไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะมีซีรีส์ให้เขาดูอยู่ในในในรถคันนี้นะครับ ขับง่ายๆสบายๆครับ ผมขออนุญาตจบการ test drive แต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจรถยนต์ Ford Ranger นะครับทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Pick Up นะครับหรือเจ็ดที่นั่งหรือจะเป็นในรุ่นเอ่อ Ranger Raptor นะครับอย่างที่จอดอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ จอดเรียงกันอยู่สามคันตอนนี้พร้อมส่งมอบนะครับทั้งหมดนะครับ เราก็มีไว้ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะครับเรื่อง ส่วนลด หนักๆนะครับหรือไม่ก็ดอกเบี้ยต่ำนะครับหรือจะเอามา balance กันระหว่างชุดแต่งกับส่วนลดหรือชุดแต่งกับดอกเบี้ย เรามาทานกันได้นะครับ สำหรับที่ลูกค้าที่สนใจมีตั้งงบไว้เท่าไหร่อยากจะผ่อนเท่านี้ต้องดาวเท่าไหร่หรืออะไรต่างๆติดขัดตรงไหนเคยติดบูโรเคยติดอะไรต่างๆแบบไหนปรึกษาเราได้นะครับเราให้คำปรึกษาฟรีนะครับยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ